แนวเดียวเขานั่นแหละ
โดยสารโปรดทราบ การเดินทางเที่ยวพิเศษได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสำนักงานไพบูลย์เสียงทองแล้ว กรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ จนกว่าสัญญาณแจ้งเปิดประตูจะดังขึ้น โปรดตรวจสอบเอกสารการเดินทาง สิ่งของของท่านก่อนที่จะลงจากเครื่อง และขอความกรุณาเก็บขยะลงด้วยทุกครั้ง เพื่อความสะอาดในการใช้บริการในครั้งต่อไป หากท่านมีข้อสงสัยประการใด กรุณาติดต่อสอบถามได้จากพนักงานภาคพื้นดิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะมีความสุขกับการเดินทาง ของเที่ยวการเดินทางครั้งนี้ เสียงทองแอร์ไลน์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงทองแอร์ไลน์
สวัสดีค่ะ
เรียกการทำอะไร เรียกพยาดิผู้ช่วย
เก็บขยะครับเก็บขยะ
เก็บขยะค่ะ
ฟังครับนี่บอกให้เก็บขยะวันนี้สิ
จุดท้ายนี่คือเก็บขยะเหรอ
ถึงแล้วนะครับสำนักงานไพบูลย์เสียงทองครับ ขอบคุณผู้จัดการกองมนตรีนะฮะ
ลงเก็บขยะลงก่อน ขยะเตรียมมือรถ
ไม่ไม่งั้นเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินภาคพื้นดินเลยแก้กัน
แย่ค่ะ
ท่านผู้โดยสารที่หลังจากอิ่มหนำสำราญกันแล้ว ขอบคุณบอสใหญ่ใจดี อาจารย์ไพบูลย์เสียงทองค่ะ เป็นเจ้าภาพเลี้ยงทีมงานค่ะ เดินทางกลับบ้านกันต่อนะคะ อีก สี่ กิโลเมตรถึงที่หมาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผม
สี่กิโลเมตรจูแท้
ที่หมายแล้วนะครับ ไพบูลย์เสียงทองครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสนุกๆจากเราครับ